สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์ที่ได้รับสมญานามว่า หมอยาเทวดาแห่งวัดป่าเมตตาธรรม เชกเช่นอาจารย์ของท่าน ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นพระเถระปราชญ์ผู้ทรงวิทยาการด้านสมุนไพรท่านเป็นเกจิด้านกรรมฐาน และคาถาอาคมเข้มขลังรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อนุเคราะห์ให้ญาติโยม ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสงบสุข ที่จะแนะนำกันในวันนี้ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผู้ที่นับถือ ทั้งศิษยานุศิษย์ ทั้งในและต่างประเทศ สาธุชนทั่วไป สาธุชนคนยุคใหม่ ให้ได้เป็นที่รู้จักท่านมากขึ้นเพื่อศึกษาติดตาม เป็นข้อมูลหากมีเวลามีโอกาสเอื้ออำนวย ได้ตามไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือท่านใดที่อยากเลิกยาเสพติดทุกชนิด สามารถมารักษาให้หายขาดได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจพระอริยสงฆ์พระเถระ พระเดชพระคุณรูปที่จะแนะนำให้ได้ประจักษ์กันในวันนี้ ท่านคือพระครูวิมลสังวรคุณ หรือหลวงปู่ล้อม สีลสังวโร หมอยาเทวดาเจ้าอาวาสแห่งวัดป่าเมตตาธรรม อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันท่านสิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปีในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ หลวงปู่ล้อม สีลสังวโร ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า ณ อุโบสถวัดศรีชมชื่น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ล้อม สีลสังวโร พระดีศรีโพชัย แห่งวัดป่าเมตตาธรรม ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ด อมตะอริยสงฆ์ ผู้ทรงอภิญญาแห่งลุ่มแม่น้ำชี ซึ่งได้รับสมญานามว่า หลวงพ่อหมอยาเทวดา ครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านดังมากในเรื่องน้ำมนต์ มีความศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่ว่า เสกล้างหน้าเป็นสิริมงคล เสกน้ำมนต์แก้เสนียดจังไร ภัยพิบัตินานาทั้งปวง แก้ถูกกระทำย่ำยี ปราบผีสางนางไม้ ช่วยให้คลอดบุตรง่ายและอื่นๆ และที่ขึ้นชื่อลือชาคือ การรักษาคนบ้าวิกลจริตให้หายขาดอย่างปลิดทิ้ง ท่านจะอบรมสั่งสอนให้ชาวบ้านอยู่ในศีลธรรมยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่ล้อมถือได้ว่าเป็นศิษย์บรรพชิตรูปหนึ่ง ของหลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยท่านได้ศึกษากรรมฐาน และคาถาอาคม จากหลวงปู่ทองมา นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาอักษรขอมอักษรไทยน้อยซึ่งหลวงปู่ล้อมให้ความเคารพนับถือหลวงปู่ทองมาประดุจบิดามารดา หลวงปู่ล้อมได้ทำหน้าที่ แห่งความเป็นศิษย์อย่างดีเยี่ยม หลวงปู่ล้อม ท่านเล่าให้ฟังว่าเรื่องของสมุนไพร หรือยาไทยนั้นในเบื้องต้น หลวงปู่ล้อมไม่ได้สนใจมากนักแต่เมื่ออายุมากขึ้นผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก มองเห็นความอนิจจังของชีวิตตนเอง และญาติโยมหลวงปู่อยากช่วยให้ญาติโยมหายจากการเจ็บป่วย จึงได้มุ่งศึกษาสมุนไพรไทย จากหมอยาไทย จนถือได้ว่ามีความรู้ความสามารถ ในการรักษาชาวบ้าน ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นปราชญ์ผู้ทรงวิทยาการ ด้านสมุนไพรระดับหนึ่ง หลวงปู่ล้อมได้ชื่อว่าพระหมอยาผู้ชี้ทางให้เลิกยาเสพติด ทุกวันนี้มีญาติโยมมาจากจังหวัดต่างๆนำลูกหลานมาเลิกยาเสพติด เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ หลวงปู่ล้อม ท่านก็เมตตาสงเคราะห์ ให้ทุกคนบางวันก็ไม่ได้พักผ่อนเลย มีอยู่บ่อยๆที่ญาติโยมมาปลุกท่านกลางดึก เพื่อขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ ท่านใดที่อยากเลิกยาเสพติดทุกชนิดสามารถรักษาให้หายขาดได้ ซึ่งที่ผ่านมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารักษาแล้วหายขาดอย่างน่าอัศจรรย์ใจ โดยใช้ยาสมุนไพรคาถา รวมทั้งการตั้งสัจจะ โดยท่านรักษามาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้เข้ามารับการรักษา กว่าหมื่นคน ไปครับ ไปติดตามประวัติปฏิปทาของหลวงปู่ล้อม สีลสังวโร โดยละเอียดกันครับ ไปครับ พระครูวิมลสังวรคุณ หรือหลวงปู่ล้อม สีลสังวโร หมอยาเทวดาแห่งวัดป่าเมตตาธรรมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับประวัติของหลวงปู่ล้อมนั้น ชื่อและนามสกุลเดิมของท่านคือบุญล้อม ทิพโชติเกิดวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลดอนโอ่ง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ล้อม อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้า ณ อุโบสถวัดศรีชมชื่น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระครูวชิรธรรมนิเทศ เจ้าอาวาสวัดศรีชมชื่นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสิริโกศล วัดศรีชมชื่น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการคำไหล วัดเวฬุวัน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วได้รับฉายาว่า ศีลสังวโร แปลว่า ผู้มีศีลอันสำรวมดีแล้ว ผู้มีศีลอันประเสริฐ หรือผู้สำรวมด้วยศีล หลวงปู่ล้อมท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ด อมตะอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาแห่งลุ่มน้ำชี อดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างท่าสี อำเภอเสรภูมิ ซึ่งได้รับสมญานามว่าหลวงพ่อหมอยาเทวดา ครั้งยังมีชีวิต ท่านดังมากในเรื่องน้ำมนต์ มีความศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่ว่า เสกล้างหน้าเป็นสิริมงคล เสกน้ำมนต์แก้เสนียดจังไรภัยพิบัตินานาทั้งปวง แก้ถูกกระทำย่ำยี ปราบผีสางนางไม้ ช่วยให้คลอดบุตรง่ายและอื่นๆ และที่ขึ้นชื่อลือชาคือการรักษาคนบ้าวิกลจริต หายเป็นปลิดทิ้ง ท่านจะอบรมสั่งสอนชาวบ้านให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศิษย์ที่เป็นบรรพชิตรูปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในปัจจุบันคือพระครูวิมลสังวรคุณหรือหลวงปู่ล้อม สีลสังวโร เจ้าอาวาสวัดป่าเมตตาธรรม อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยท่านได้ศึกษากรรมฐาน และคาถาอาคม จากหลวงปู่ทองมา ทั้งนี้หลวงปู่ล้อม ให้ความเคารพนับถือ ดุจดังบิดามารดา โดยท่านได้ทำหน้าที่แห่งความเป็นศิษย์อย่างดีเยี่ยม ส่วนความรู้ทางธรรมนั้นหลวงปู่ล้อมสอบได้นักธรรมชั้นเอกเมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง ณ วัดเวฬุวัน สำนักเรียนจังหวัดร้อยเอ็ด และสอบได้ประโยค หนึ่ง สอง เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากวัดศาลาวรี สำนักเรียนจังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ท่านยังศึกษาอักษรขอม อักษรไทยน้อย การเขียนแบบแปลนงานก่อสร้าง และสิ่งที่หลวงปู่ล้อมชอบมาก รวมทั้งมีความชำนาญเป็นพิเศษ คือนวกรรมการเขียน อักษรธรรม เมื่อหลวงปู่ล้อมได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ดำเนินรอยตาม หลวงปู่ทองมาอย่างงดงาม สร้างทั้งศาสนวัตถุ และศาสนทายาทไว้มากมาย จนทำให้หลวงปู่ล้อมเป็นที่รู้จัก และเป็นที่นับถือของศิษยานุศิษย์ทั้งในและต่างประเทศ หลวงปู่ล้อมบอกว่าเรื่องสมุนไพรหรือยาไทยนั้นในเบื้องต้นหลวงปู่ล้อมไม่ได้สนใจมากนัก แต่เมื่ออายุมากขึ้นชีวิตได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก มองเห็นความอนิจจังของชีวิตตนเองและญาติโยม หลวงปู่อยากช่วยให้ญาติโยมหายเจ็บป่วย จึงได้มุ่งศึกษาสมุนไพรไทยจากหมอยาไทย จนถือได้ว่ามีความรู้ความสามารถในการรักษาชาวบ้าน ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นปราชญ์ผู้ทรงวิทยาการด้านสมุนไพรระดับหนึ่ง ทุกๆวันจะมีญาติโยมจากจังหวัดต่างๆนำลูกหลานมาเลิกยาเสพติด เลิกเหล้า เลิกบุหรี่ หลวงปู่ล้อมก็เมตตาให้ความสงเคราะห์แก่ทุกคน บางวันก็ไม่ได้พักผ่อนเลย มีอยู่บ่อยๆที่ญาติโยมมาปลุกตอนกลางดึกเพื่อขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ ในการรักษาผู้ติดยาเสพติดทุกชนิด หลวงปู่ล้อมจะให้กินยาสมุนไพรหนึ่งแก้ว สำหรับผู้ที่ติดบุหรี่ ยาบ้า กาว ทินเนอร์ ยากล่อมประสาทต่างๆ ท่านใดอยากเลิกยาเสพติดทุกชนิด สามารถมารักษาให้หายขาดได้ ซึ่งที่ผ่านมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารักษาแล้ว หายขาดอย่างน่าอัศจรรย์ใจ โดยใช้ยาสมุนไพร คาถา รวมทั้งการตั้งสัจจะ โดยท่านรักษามาตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้เข้ามารักษากว่าหมื่นคน เมื่อผู้มาเลิกยาเสพติดออกไปจากวัดป่าเมตตาธรรมแล้ว ผู้เสพยาเสพติดที่ได้กินยาสมุนไพรไปหนึ่งอาทิตย์ ผู้นั้นจะถูกหรือได้กลิ่นยาเสพติดชนิดนั้นๆไม่ได้เลย จะมีอาการเหม็นยาชนิดนั้นๆอย่างรุนแรง จะไม่มีอาการอยากยาเสพติดชนิดนั้นๆอีกเลย ขณะเดียวกันหลวงปู่ล้อมยังรักษาผู้ที่มีอาการปวดเอว แข้ง ขา ปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยแผ่เมตตาให้ผู้ที่ค้าขายไม่ค่อยดี รวมทั้งรักษาคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ตลอดจนให้ฤกษ์ในงานมงคลพิธีต่างๆ ตามหลักโหราศาสตร์ สำหรับการจัดสร้างวัตถุมงคลนั้น ท่านเริ่มสร้างตะกรุดมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าอาวาสใหม่ๆ จากนั้นก็สร้างมาเรื่อยๆ โดยท่านจะสร้างเองทั้งหมด เพื่อนำปัจจัยที่ได้มาสร้างพัฒนาบำรุงวัด รวมทั้งกิจกรรมทางด้านการสงเคราะห์ อย่างที่เห็น นอกจากนี้แล้วหลวงปู่ล้อม ยังให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในวัดอย่างมาก แม้ที่วัดจะไม่ได้เป็นสำนักเรียน แต่ท่านก็ได้ส่งพระเณรไปเรียนตามสำนักเรียนต่างๆ โดยเป็นธุระนำไปฝากถึงที่วัดในต่างจังหวัดและวัดในกรุงเทพ ทั้งนี้หลวงพ่อจะพูดกับลูกศิษย์เสมอๆว่า ถ้าเราไม่มีวิชาความรู้ก็เหมือนคนตาบอดที่ไม่รู้ทางเดิน เป็นชีวิตที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย ไร้แสงสว่างนำทาง ขาดเข็มทิศชี้ทาง สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันในเรื่องความรู้ความสามารถและผลงานคือเกียรติประวัติที่หน่วยงานและสถาบันต่างๆมอบให้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้โล่วัดพัฒนาตัวอย่างจากกรมการศาสนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับโล่พัด ย่าม วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นจากกรมการศาสนา และเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลวงปู่ล้อม ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรม จักรทองคำ สาขาสงเคราะห์ประชาชนจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หลวงปู่ล้อม สีลสังวโร หมอยาเทวดา แห่งวัดป่าเมตตาธรรม ปัจจุบัน พระครูวิมลสังวรคุณ หรือหลวงปู่ล้อม สีลสังวโร เจ้าอาวาสวัดป่าเมตตาธรรม อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด อายุ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้